วันนี้พามาเที่ยวที่ The Hub ชิดโลอะไรนะ The Hub อะไรนะพหลอารี มันจะเป็นเวิ้งเวิ้งไม่รู้เรียกเวิ้งไหมก็เป็นซอยที่เข้ามาแล้วก็จะมี ร้านอาหารอยู่หลายๆร้าน วันนี้ไม่ใช่ร้อยอย่างหรูนะ เพราะว่าไม่มีแบงค์ร้อย วันนี้มากินฟรี มีคนเลี้ยง ไปเลย ในนี้ก็จะมีร้านอาหารอยู่หลายร้าน แต่ว่าร้านที่เรามากินเนี่ย จะเป็นร้านนี้ ชื่อว่า Hungry Me Hungry Me เราก็ถ่ายคลิปลง TikTok ลง YouTube อะไรไปแล้วแหละนะ นี่ไงป้ายร้าน Hungry Me จอกท้องร้อง มีรูปท้องร้องด้วย ไปเข้าไปกินกัน Hungry Me ก็หิวฉัน โอเค อันนี้เป็นเมนู ร้านเขาจะเป็นร้านสไตล์คาเฟ่นะ มันคือคาเฟ่นี่แหละ แต่ว่าเผอิญมีข้าวด้วยนี่ไง มีข้าวอยู่3อย่าง มี ข้าวหน้าเนื้อ สปาเกตตี้เบคอนผัดพริกแห้ง แล้วก็ ข้าวไข่ข้นเบคอน ตัวในนี้เป็นเมนูน้ำทั้งหลายตามสไตล์คาเฟ่ ยังไงน้ำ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  หลายอย่างมาก นี่ ให้ดู บรรยากาศร้าน อันนี้โต๊ะเรา นั่งเลย นั่งนี่แหละ แล้วก็ข้าวก็มา อันนี้เป็นข้าวไข่ข้นเบคอน นี่ไงไข่ สวยงามมากเลย นี่ไง อ้าว ตัก นี่ไข่ข้นให้ดูไข่ข้น ตักกินไปเลย ข้าวก็จะเป็นข้าวหอมมะลิเลย ข้าวสวยร้อนๆกับไข่ข้นแล้วก็เบคอนกรอบ อร่อยมาก ถ้าอยากตามมากิน search ดูนะ Hungry Me ก็สะกดตรงตัวเลยแหละ Hungry แล้วก็มี หิวฉันหรือว่าต้องกินฉันเนี่ย ไม่สิฉันจะกิน เอานี่ข้าวไข่ข้น ไปเดี๋ยวมาดูเมนูอื่นต่อกัน ไป bye bye ข้าวไข่ข้น ไปดูเมนูอย่างอื่นกัน ต่อไปอันนี้ก็จะมีเป็น อันนี้ข้าวไข่ข้นนะที่กินเมื่อกี้ อันนี้เป็น อะไรนะสปาเกตตี้พริกแห้ง ร้านนี้เป็นสปาเกตตี้เขาอร่อยนะ แล้วก็ข้าวหน้าเนื้อก็อร่อย คือบางที่เราอาจจะเจอสปาเกตตี้แบบอาจจะมีเลี่ยนๆแต่ร้านนี้อร่อยพริกแห้งก็หอม อันนี้ขนมหวาน อันนี้เขาบอกว่าเป็นเมนูที่เชฟมิชลินแนะนำเลยเป็นคัสตาร์ดใส่กับน้ำผึ้งหรือ อะไรไม่รู้แหละ แต่อร่อย อร่อย ไม่รู้เท่าไหร่ พอดีไม่ได้จ่ายเอง ส่วนในนี้ก็คัสตาร์ดอีกละมั้งไม่รู้เรียกอะไรก็อร่อยเหมือนกัน อันนี้ honey toast honey toast ของร้านนี้ใหญ่มาก ใหญ่แบบโอ้ใหญ่อลังการ นี่ เอาจัดเลย ไอติมก็ เย็นดีไม่ละลายเร็ว ครีมก็นุ่มอันทางขวาบนนั่นขนมปัง ลายพี่เสือกับแตงโมแล้วก็แยม อาจจะไม่ได้ลงให้ดูละเอียดทุกอันนะ อ้าวอันนี้เป็นครีมบูเล่เวอร์ชันไอติมเราจะเรียกมันว่าติมบูเล่ มันเป็นไอติมคือปกติครีมบูเล่ข้างล่างมันจะเป็นแบบสังขยาใช่ไหม แต่ว่านี้เป็นไอติมอันนี้เป็นขนมปังมีแตงโมแล้วก็แตงเหลือง กินกับแยมอร่อย มาดูอันนี้บ้างเมนูน้ำไม่ใช่มันเป็นเจลลี่ ดูเผินๆนึกว่าเบียร์ใช่ไหมแต่มันไม่ใช่มันเป็นเจลลี่รสอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วแล้วก็ข้างบนเป็นฟอง ไปคว่ำด้วย อ้าวเฮ้ย ไปเขย่าไง ก็อร่อยดีนะ ใช้ได้ มาดูบรรยากาศร้านกันเขาก็จะมีการตกแต่งเป็นน่ารักเลยมีตัวการ์ตูนแล้วก็ เกิดไม่รู้ว่าอร่อยแค่ไหนอ่านป้ายดูแล้วกัน นี่มีตัวการ์ตูนต่างๆแล้วก็ร้านขนาดกำลังดีเลย มีชั้นบนให้บริการด้วยนะ ดูโคมไฟ ตกแต่งสวยมาก บรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเอง ก็เรียกว่าเป็นพาเที่ยวแล้วกัน เดี๋ยววันหลังถ้าได้ไปไหนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวใหม่นี่ไงอันนี้เป็นป้าย recommend เลยร้านนี้ Hungry Me อันนี้แหละเมนูที่เราบอกคัสตาร์ดที่เชฟมิชลินแนะนำ โอเคเดี๋ยวเราไปก่อนแล้วนะ